น้ำพริกนี้
มาตามเจ้าก็ลืมตา แม่ต้องตาค่อย
เอาต้มเนาะ
อืม
ใส่มันดำก็ได้นะเฮ้ย
มัน
ได้
มันทั้งหลายอันนี้แหละปะคือด่ามัน
อืม ฮัลโหล
อันนี้แหละ
เออ จ้านั้นตัว
เออมาแล้วเฮ้ยหนูจัดฟาร์มให้เรากัน
เออทำเรากัน
เอาเขาบอกคำเราบอก FC มาไปบอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเช้านี้มากินข้าวที่ไร่ภู
แน่นอนพี่เชิงโลด FC บอกแน่นอน
แล้วก็หิวเลยแต่ก็ยังไม่
หลวงนะคะ
ตามเบิ่งเลย
เสร็จอีกแล้ว
FC บอกว่าไม่จับ
เข้าไม้เขามีนะโทรแล้วมีได้แล้วแหละ
นี่ค่ะแม่ใหญ่ก็กำลังทำแม่ถิ่นทำสุกแล้วนะคะ แกงเขียดแกง ทำอาหารเช้านะคะ
เฮ้ยพี่หลวง มีเสื้อด้วยเหรอ
ทำไมถึงรู้เวลา FC บอกใช่ไหม
ก็มีสีเพราะว่าสั่ง
ก็หอนหวยบอก บอกมากินข้าว
รู้เลยอ่ะ
สั่งเพื่อนน้องมาฝากก่อน นะแกงไก่แกงไก่ Thank you หอนหวยเม้นมาบอกว่ามากินข้าวกว่า
ก็
มากินข้าว
อ้าว ค่ะนี่
เดี๋ยวนี้บอกเขาแบบที่บอก
โอ้
ต้องไปที่บอก
เอามาแบ่งเอาสองมาแบบที่
ไม่หลายก็ได้จ้ะ
หลวงกลับวันนี้ป่ะหรือว่า
ไม่หลายก็ได้
26
พ่อบอกเฮ้ย
26อ่ะ ไปไปไปกินข้าวกันครับพี่น้องพี่น้อง
กินข้าวมาเด้อ
มามามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่ข้าวก็จะเสร็จแล้วนี่
ได้เวลาแล้วเราก็มา
แกงเขียดมะนาวต้มไก่ น้ำพริก
เจ๊เกียรติบักหนาว
จ้า
โอ้
เอาดูเล่นดิ
อืม อืม มา นี่ส้มตำ ตรงนี้เบา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อใครอยากเข้ากับมาเด้อ
ทอดหมูกำลังมาเลยมากิน
ชาวบ้านกกอกอยู่แบบวิถีชาวบ้านใช่ใช่ใช่เนี่ยตะกี้เห็นอยู่เห็นกับตาเลย
มาเฮ้ยวันนี้ห้าวกัน เป็นยัง
นี่นะคะ ต้มไก่กับแกงเขียดมะนาวนะคะ นี่ค่ะ อืมน่าอร่อยนะ
ไม่ได้เกิดแล้วไม่ได้ว่าเป็นที่สุดก็ไม่เกิด
ใช่ ต้มไก่ด้วยกันนะคะ
จ้างให้ทำมันก็ไม่ได้
ถ้าไม่ได้เวที
แล้วก็อิสระ อันนี้ไลฟ์แบบแม่ถินหนึ่งคน
กำลังไลฟ์
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่ได้แบ่งอันนั้นได้ไม่ได้แบ่งครับ
ทาตอนนี้สิ
แนวความรู้อะจะแนวความรู้จะแนวกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนไม่เดือดร้อนคนจะไม่เข้าไปดู แม้แต่กระทั่งแนวกฎหมายนะถ้าเกิดไม่เจอ
แต่ภาพองค์ปู่พญาปู่ปริจิตรเมื่อกี้ผมตอนที่ผมถ่ายนะ
คุณอยู่ดีๆ
สวยมากอ่ะ เอ้ยมันได้มันรับกับตะวันเลยอ่ะผมแคปไว้เยอะอยู่
อืม
มันจะได้เป็นภาพหน้าปกของอีกนานเลยอ่ะ
ลงแคปเอาไว้ซะ
เทียบเลยอ่ะ
ว่าเป็นแค่ภาพหน้าปกเจ้าซะกลับไปแล้วไม่ได้ปกนะ
ฮะ
บ่ได้ปกเลย
หาบอกเป็นพอซะได้บอก
เอาเซฟวันนี่ต้นข้าวต้นโต
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
อะไรอันนี้บังเลย
ไปว่าไปเลยว่ะ
ลุงหวาย
หนูไหว
มันอยู่นี่แหละเออนี่ช้อนเดี๋ยวก็คือไม่เอามาซะ
เอาเลย
ข้าวอยู่ในกระติกด้วย
เอามาแม่พี่น้องมอง
น้องอิ่มและหิวแล้วข้าวแบบนี้
มันไม่ชัดเลยเนาะ
ไปสดทานข้าวเมื่อ
นี่ค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ มากินข้าวที่ไร่ภู
แล้วเจ๊สีทำไมมาขึ้นไลฟ์อะไรตอนนี้เนี่ย
หลวง
ได้แล้วนี่
เจ๊สี
สวัสดีค่ะ สวัสดีสามท่านนะคะมากินข้าวด้วยกันเด้อค่ะล่าเจียวค่ะ
ไม่หลับแล้ว
กินข้าวกินข้าว
มาค่ะมาค่ะมากินข้าวด้วยกัน
นั่งลง
ค่ะคุณล่าเจียวนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
เอากินมันหนัก
ขึ้นพอดีเลยมามามา
นั่งลงหนูนั่งลงนั่งลงเลยว่าหวานอยู่เลย
ขอบวงเลยขอบวง
นี่ค่ะ